เราปรึกษากันก่อนที่จะดำเนินการใดๆนะคะตลอดแล้วก็อำนาจไหนหน้าที่ไหนเป็นของใครเนี่ยเราก็คุยกันอย่างดีแล้วก็ทราบในหน้าที่ของตัวเองอย่างดีนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือความเป็นเอกภาพในการทำงานทั้งหมดเมื่อกี้ก็ได้มีคุยกับทางรัฐมนตรีทาง DE ด้วยว่าก็ไม่อยากให้เกิด กระแส หรือว่าการปลุกปั่นใดๆที่เกิดขึ้นว่ารัฐบาลกับกองทัพนั้นมีปัญหากันจริงๆไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็ทำงานแล้วก็ support สนับสนุนกันอย่างดีมาเสมอกองทัพก็สนับสนุนรัฐบาลรัฐบาลก็สนับสนุนกองทัพนะคะแล้วก็มีอำนาจหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยก็เคลียร์กันให้หมดว่า ถ้าถึงหน้างานตรงนี้กองทัพสามารถตัดสินใจอย่างนี้ได้เลยหรืออะไรก็คือเคลียร์กันในเนื้องานทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ เจรจาหรือใน detail รายละเอียดข้างในเนี่ย ในการพูดคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะแต่ในกรอบของความเข้าใจเนี่ยก็เกิดความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีความรุนแรงที่ขยายมากยิ่งขึ้นทางกองทัพเองก็ยืนยันในส่วนของการ limit ความรุนแรงปะทะความรุนแรงเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่รัฐบาลสนับสนุนอยู่แล้วนะคะก็วันนี้ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้ประธานสมช.
ครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกัน บนหลักการที่ว่าเราจะต้องยึดมั่นในหลักการปกป้องอธิปไตยของประเทศ แล้วก็ ดำรงความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศแล้วก็เราได้พูดคุยกันกับทุกฝ่ายวันนี้หลักที่สำคัญก็คือเรามี3ด้านด้วยกันคือด้านต่างประเทศด้านกองทัพแล้วก็ด้านการสื่อสารนะครับก็ได้มีการปรับตรงนี้ให้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ได้มาร่วมกันทำงานได้มากขึ้น ในส่วนของกระทรวงต่างประเทศโดยหลักเนี่ยเดี๋ยวผมให้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศแถลงนะครับส่วนกองทัพเนี่ยต้องยืนยันว่ากองทัพเราพร้อมนะครับในเรื่องการรักษาเอกราชอธิปไตยของประเทศและบูรณภาพบนเหนือดินแดนอันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ได้คุยกันเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวผมจะให้ท่านรัฐมนตรีท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดชี้แจงนะครับ ส่วนเรื่องการสื่อสารขณะนี้เราได้ตกลงกันแล้วกระทรวงต่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการที่จะดูแลโดยมีการประสานเอาโฆษกกระทรวงกลาโหมและโฆษกกองทัพบกเข้ามาร่วมกันด้วยกับกระทรวงดีนะครับแล้วก็จะดูแลเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดบรรยากาศที่ทำให้การเจรจาหรือการหาข้อสรุป นะครับเกิดขึ้นยากลำบากนะครับ เรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับสภาความมั่นคงเราได้ตกลงกันและเห็นพ้องต้องกันว่าเรื่องอธิปไตยเป็นเรื่องสำคัญหลักที่เราจะต้องดูแลอย่างเต็มที่จริงๆส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเราจะประคองให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีและไม่เกิดการเสียประโยชน์ต่อทั้งประเทศเราในประเทศเราและก็เพื่อนบ้านทั้งหมดเพราะว่าเรายังมีภาระความจำเป็นที่